สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft Windows สิบ นะครับผมหรือว่า Minecraft PE นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับ DZERO นะครับผมแล้วก็ออมสิน A Channel นะครับ yeah yeah
สวัสดีครับ
yeah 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 นะครับผมวันนี้เรามาเล่น Minecraft Add-on นะครับผมจะไปเป็น Add-on ที่ว่ามันเป็นสัตว์ในตำนานนะครับผมทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย จริงปะ
จริงมีแบบหมาสามหัวหรือว่ากวางเขายาวๆครับทุกคนนั่นแหละ
เฮ้ย หมาสามหัวนี่คล้ายๆพี่ดีเลยเนาะ
ใช่ครับผม วันนี้นะผมแต่เราไม่ได้มารีวิวธรรมดานะครับทุกคนเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผมทุกคนแต่ว่าตอน
เฮ้ยจริงปะ เฮ้ย
ตอนเที่ยงคืนวะเนี่ยในที่หมู่บ้านนี้นะครับผมที่หมู่บ้านนี้เลยเราต้องปกป้องหมู่บ้านนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหมาสามหัวมาครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามันนะนั่นแหละครับผมตามนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องหาของหาทรัพยากรหาชุดเหล็กอะไรพวกเนี้ยมาฆ่ามันนะครับผมโอเคสำหรับใครอยากได้
ครับ ครับ
add-on ตัวนี้ก็ไม่แจกนะครับผมหยอกหยอกหยอกลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับไม่จะจะให้ไปเล่นกันทำไมใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมโอเคนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องดีซีโร่ช่องออมสินกดไลค์เยอะๆนะจ๊ะครับ
ก็ ครับ ครับ ครับ
ไปอาหารจะหมดแล้วครับ
จะมืดแล้ว
ไปไปไปหาของก่อนจะหมดแล้วเหรอเออว่ะมันมาตอนคืนแม่งเอาใหม่เริ่มใหม่ขอปรับ
จะมืดแล้ว
peaceful ด้วยเออเพื่อความสบายของพวกเรานะครับเราจะอันนี้ดีกว่าเนาะ นี่ให้อาหาร ในโทรศัพท์ก็เล่นได้ในคอมก็เล่นได้นะครับผมสำหรับ Data Pack ตัวนี้เออไม่ใช่ Data Pack อะไรวะ
แอดออน
Add-on นะครับผมไปพูด Data Pack ซะป้าออมสินเราต้องเล่นเกมไวหาชุด Full Iron อะไรเงี้ย
อ่ะไปไป
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอรอนเลยได้ปะอะไร
เสียงอะไรวะเฮ้ยไก่นี่ไก่นะตอนไอ้นี่ก็เป็นส่วนของ add-on ตัวนี้นะผมมันเป็นสัตว์ในตำนานนะแต่ไม่รู้ว่ามันตำนานหรือเปล่านะผมหาโคตรง่ายเลยครับเฮ้ยมันฆ่าได้ป้าลองฆ่าดิอาจจะเป็นสัตว์สงวนก็ได้
ค่าดิลองดูลองดู
สัตว์สงวนสัตว์สงวนแบบลิ้นพันสัตว์สงวนอย่าฆ่าสัตว์สงวนนะออมสิน
ครับ
เออหาของก่อนนะครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
หินเหมือนเดิมครับทุกคนอยากได้ add-on ไม่แจกครับเราเล่น
เอ้า
แจกสิคือเรามารีวิวธรรมดามันไม่อินดี้ไงเราต้องมาแบบว่าเล่นด้วยมันจะ
เฮ้ยจริงนะ อ๋อ
โคตรหล่อเท่ จะมืดแล้วหรอออมสินทำไมเซิร์ฟ lag วะหาแล้วลองฆ่าไก่ดูนะครับ โอ้ยโอ้ยเสียงโคตรดังเลย
อย่างว่ะ
What the fuck นี่มันคือไก่ไก่ผสม ทีเล็ก
ผสม
เสียงโคตรดัง โอ้ย ฆ่าแล้วไม่ได้อะไรด้วยนะได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยิน
เฮ้ยหาถ้ำดิหาถ้ำลงถ้ำครับลงถ้ำ
ดังฟังชัด หาเลย หาเลย
หาเลยแล้วออมสินทำอะไรวะ
ขุดอยู่
อ๋อนึกว่าจะแบบว่าไม่ทำอะไรเลย
เกิน อันนั้นก็เกินไป
สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นอะไรเนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแบบ add-on ตัวเนี้ยไม่ก็เดี๋ยวผมจะหา add-on ที่ไม่น่าสนใจไหมทุกคนเล่นดูนะจ๊ะช่วงนี้ก็จะอัดอัดแต่ Minecraft Windows สิบนะครับหรือว่า Minecraft PE โทรศัพท์นั่นแหละนะเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายกว่าไงใช่ไหมจ๊ะใช่
ครับ
ฮาเฉย
ครับ
เว้ยไม่เล่า
เอ้ยเจอแล้ว
เจอเออมังกร
เจอเหล็ก
เออมังกรมาไงวะจะพูดมังกรทำไมวะ
เออมังกรมาเออ
<laughs> ไปไปไป
เอาไอ้ดีดีโร่แย่งเอาดูดีโอเกินไป
หาถ้ำหาถ้ำออมสินอย่าแย่งของคนอื่น
พี่อะไรแย่ง
เมื่อด่าขอทานหน่อย
ไม่ให้
โอเคอุตส่าห์
ขุดเอง
อุตส่าห์ซื้อมาคาไม่ด้วยสิบให้นะห้าร้อยเลยนะ
ไม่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 หนูซื้อเองอย่า
ไม่ไม่ไม่ยืมแม่มาซื้อ
ไม่ไม่ไม่ขอแม่มา
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเปิดพิกัดด้วยกัน
ไม่ ออกเองตั้งออกออกเองตั้งห้าสิบห้าบาท
Show coordinate โอเค
ตั้งห้าสิบห้าบาทเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่
อุ้ยแตก
x เอ้ย y ห้าสิบเลยนะครับเราต้องไป y สัก y สักสิบแล้วกันลงไปเรื่อยๆเลยออมสินดิ่งมาเดี๋ยวเราก็เจอทำเองทีพี่มาออมสินเหมือนได้ยินเสียง
สัก
skeleton
เออรู้แล้วได้ยินแล้ว
แถวไหนวะแถวเนี้ย
ทางขวา
เนี่ยผมทุกคนหูฟังก็สำคัญนะครับหูฟัง e-sport นะครับ
เอ้ยมันเดินไปทางนู้นแล้วมันเดินมันเดินไปแล้วนี่ไงนี่พี่ดี
เฮ้ยเฮ้ยหูฟัง gaming ยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไรบอกคนดูเข้าไป
ไม่บอกเขาเขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่ายไม่บอก
เฮ้ยตรงนี้ไม่เหล็กเว้ย มีฐานป่ะ
เอ้ยพี่หนูได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้ว่าทางทางทางขวามันมันเสียงเหมือนเสียงไฟเลยอะ
เฮ้ย
เหมือนเสียงตัวอะไรพ่นไฟอะ
อาจจะเป็นสัตว์ในตำนานก็ได้
ทางงูนอะพี่ดีงูนอะ
เอาทำเตาเผาหน่อยเอาเตาเอาใส่ยังไงเราก็ต้องฆ่ามันให้ได้อะไรอะ skeleton เหรอ
อันนี้ ฆ่าพี่ดีก่อนได้ป่ะมาไส้
ได้ยังได้ยังเอาถ่านมา
มีอะไรงก
ทำไมถ่านมันน้อยจังวะยัดไปยัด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 เออนั่นแหละเผาครึ่งหนึ่งดิเผาไปตรงนี้ไอ้ครึ่งหนึ่ง
แป๊บนึงสิไม่รู้ว่าไม่ชินมุมมอง Windows สิบอะไม่รู้ว่ารู้สึกมันแปลกๆกว่า
แต่มันดูน่าเล่นกว่าแต่มันเล่นยากกว่า
ใช่ใช่ใช่กดซูมไม่ได้ด้วยเออ
เราต้องทำชุดฟูลเหล็กทุกคนนะเว้ยเราตายได้กี่ครั้งดี
แม่ฟูเหล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
สเกลใส่จุดทอง what
ผมจะทำการเอาชุดก่อนนะครับ
แล้วรู้สึกชุดตอนนี้มันได้แค่คนเดียววะจากเหล็กเหล็กที่รวมกัน
ใช่ใช่ ดีที่โลต้องเอาก่อนอะเออทำไมอะ
โอ้เกิน
แค่รวมๆไว้ก่อนมาภารกิจวันนี้ก็คือยังไงก็ได้ครับให้ให้เราค่ายวิตกให้เราค่ายตัวสัตว์ประหลาดหมาสามหัวให้ได้นะครับ
เฮ้ยพี่ดีเจอเฮ้ย
เจอมังกรมันมาไงหรือว่ามังกร
หิน เอ้ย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 อันนี้เหมืองรถไฟ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออมสินเป็นยังไงเราทำที่เผาไว้ก่อนตอนนี้มีเหล็กกี่ก้อน
ว่า นี่ห่าเหมืองรถไฟโคตรสั้นมีสามก้อน
ไม้จะหมดว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าเรามีอะไร
เพราะว่ามี
เรามีหูฟังเกมออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เขาจ่ายเป็นจะขายขนาดนี้
ขาย ไม่จ่ายเลยไม่จ่าย
เออ
เหมือนสปอนเซอร์เข้านะแต่ไม่ได้เข้า
เออไม่มีสปอนเข้า
ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ ติดต่อมาทางอีเมลลิงก์ใต้คลิปนะครับขึ้นเลยนะพี่ขึ้นเลยนะ
ไม่มีโล่อะมีโล่ปะ
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
ขอหน่อย มีโล่ให้ปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ ขอใช้ก่อน
เอ้า
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตามมาอย่าตามมา อ่ะมาเอาเอง เพื่อ
เพื่อ
อยู่ด้านบนนั้นปะ <laughs> แม่งทำทำเรื่องยากทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
เพื่ออะไรอ่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเลยนะครับผม ขึ้นไปปุ๊บเราก็เจอหมาเลยนะครับเราจะสู้กี่ตัวเดียวตัวเดียวก็พอแล้ว
มันใช้โล่ไงอ่ะ
ไม่ไม่รู้ก็วางวางกันกันไว้ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่าโล่
อุ้ยเจ็บ อ๋อกดชิปกดชิปใช้โล่เพื่อ
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะครับ
กดชิปกดชิปเพื่อใช้โล่วัดเพื่อ
ก็ถึงจะมาเอ้า
พอดี
มันติด เอ้าอะไรแตกอ่ะ
ที่ขุดเอาขึ้นหนึ่งแล้วบอกนะไม่มีที่ขุด
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไร
ทุกคนเสียงอะไร
เสียงอะไร
ถึงแล้วออมสินเดี๋ยวจะไม่ถึง
อะไรใช่ปะ
เฮ้ยโอ้โหนี่เป็นบ้านคนโอ้โหโผล่กลางบ้านคนนะครับครับโผล่กลางบ้านนะครับทุกคนมาภารกิจของเราวันนี้ก็คือฆ่าหมาสามหัวเข้าใจไหม
เสียงอะไรอ่ะ ครับ
ไหนวะ
อย่าถามสิ
นี่ครับทุกคนมันจะมีหมาสามหัวอยู่กลางหมู่บ้านนะครับซึ่งเฮ้ยนั่นไงมาแล้วครับนี่เห็นไหมออมสินเราต้องสู้กับตัวนี้ออมสินมาแล้วมันชื่อว่ามันชื่อว่าอะไรวะเคอเคอร์เบโลเคอร์เบโลหรือเปล่าออมสินฆ่ามันตายแล้วตายเลยนะ
มันไล่ใครอ่ะ
นี่แหละตัวนี้แหละ
อืมอืม
กด shift กด shift โล่โล่โล่มีไปทำอะไรครับ มันตายยากนะมันตายยากนะมันรู้ออมสินรอ
ไอพี่หนูล่อมันอยู่เว้ยหนูล่อมันอยู่ดีตีมันสิ
ฆ่ามันฆ่ามันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งไปไกลอืมอืม
ตีมันสิ
ทำไมไม่ทำอะไรพี่วะ
ก็มันมันมันจ้องหนูอยู่เนี่ย
ออมสินก็มาช่วยตีดิอยากโดนอยากโดนหมาตีอ่ะ
ก็แปลกเนาะ ไปไปได้
เออออมสินตายเลยก็ได้ไปไปไปเออ ตีตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย เออเอ้า
ตายแล้ว
โอ้ยโหโคตรแรง
สม
อืมอืม เฮ้ยมีโล่อยู่มีโล่อยู่ทำอะไรก็ได้ครับ เฮ้ยไก่มาไงเนี่ย
<laughs> ไก่
ไก่ผสมอะไรวะ
อืม
เฮ้ยวิ่งไปไหนอะ
อ้าว
เออ ตายมาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมตีตีหมาตีหมาเออเออหมาตายเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคครับผมคลิปนี้ก็อ๋ออ๋อ
แหละ กูกูไม่ใช่หมา
เออโหโคตรแรง
อืม
บอกเลยนะถ้าเราไม่มีชุดเราก็ตายไปเลยนะเอาเสียงตายเหรอ
ยัง
อืม
ไอ้ห่าไก่มาไงเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวเออเอออยู่ไหนอยู่ไหนฆ่ามัน
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
แม่งตายแทนเลย
ตีกูจะเกือบตายเลยโล
หมาเคอร์เบโลหมาสามหัวไม่ใช่หมาบอกว่าตกลงเดี๋ยวพูดผิดอีกมันคือหมาใช่ไหมออมสิน
เออใช่มั้ง
โอเคเราจะมองให้เป็นหมาครับ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว
ตีสิ
อ่ะ โอ้นี่นี่คิดกลัว
อุ้ยโลแตก
เฮ้ยเล่นยังไงให้โลแตกอ่ะ ดาบจะพัง
กูตายแล้ว
ฮะ เฮ้ยเรียบร้อยอย่าเพิ่งตีมานะนี่ผมถ้าตอนตามมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม
เฮ้ย
นี่หาไปแล้วว้าวภารกิจสำเร็จ
ฆ่าฆ่าหมาฆ่าหมาอือ หมา
อืมหมาตาย
เอ๊ะมาตายแล้ว
<laughs> ครับผมทุกคน นี่คือคร่าวๆนะครับ มาเดี๋ยวเราจะพารีวิวตัวอื่นนะครับผมมาออมสินออมสินเสกมาให้หมดให้หน่อยของพี่มันไม่ขึ้นอ่ะมีแค่นี้ใช่ไหมมีมันจะมีแปดตัวนะครับผมเอ้ยเจ็ดตัวใช่ป่ะมีเจ็ดตัวทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ชื่อว่าเดรกนะครับผมทุกคนเนี่ยคือเดรกก็คือมันจะเป็นมังกรนะครับเห็นไหมมังกรนี่แหละมังกรมังกรเดรกนะครับแล้วก็ต่อไปชื่อว่าเดนเวนดิโกเวนดิโกก็คือมันคือตัวอะไรวะออมสิน กวางเหรอ
ไหนวะ มันคือกวางเหรอกวางผสมอะไรหมีเหรอ
ไม่รู้ว่ะนะครับผมตัวนี้อาจจะคุ้นๆในหนังในอะไร
ไอ้หน้าหน้าตาเหมือนไอ้เนี้ยพี่
สักอย่าง
พี่เคยดูไอ้บีเทมอนะไปเฮียหน้าตาเหมือนฮอลโลเลย
ไม่ไม่ไม่ดู
อ๋อเจ้าแล้ว
ต่อไปไอตัวชื่อว่าเคอร์เบโลนก็คือหมาตัวเมื่อกี้นะครับผมนะต่อไปโทโทก็คือ มันจะเป็นหิน เห็นไหมความสามารถพิเศษของมันมันทำอะไรได้บ้างวะแค่หมดศูนย์ได้ป่ะเอ้าทำอะไรไม่ได้เลยเหรออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
ต้องต้องรอกลางคืนอย่างงี้เปล่า
เออเราตอนกลางคืนดิ โอ้มั่วเลยออมสินช่างมันเถอะต่อไปชื่อว่าคอกอาคอกอาติอาติเซคอกอาติอา อ๋อมันคือไก่นั่นแหละครับผมไก่
ครับ
ต่อไปตัวนี้ชื่อว่าปีเซีย ปีเซียมันจะเป็นนางฟ้านะครับน่าจะเป็นตัวดีป่ะ มันคือตัวอะไรอะเอลเหรอเหมือนเอลเลย
เออเหมือนเอลเลย
น่ะตัวนี้แหละ
เสียงโคตรน่ารำคาญเลยพี่
ต่อไปชื่อว่าฮิปโปแคมโป ฮิปโปแคมโปชื่อไม่ชื่อเหมือนอะไรบางอย่าง นี่
เป็นฮิปโป
นี่ใช่ครับผมเป็นฮิปโปนะครับนี่ ใช่ใช่นี่คือฮิปโป มีหลายสีป่ะ
ดูตรงไหนมันเป็นฮิปโปพี่
<laughs> ก็ชื่อมันบอกฮิปโปนะครับผมสำหรับ add-on ตัวนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องดีซีโร่นะครับผมช่องออมสินด้วยนะออมสินจะกี่ sub แล้ว
ครับ เอ่อพึ่งสองพัน
อืมจะสองพันห้าแล้วกันอ่ะ ครับผมโอเคกดตามช่องผมด้วยผมจะสี่พันแล้วนะครับอีกไม่กี่คนนะครับผมอีกห้าร้อยคนเท่านั้นนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบายอ่าบ๊ายบายเอาขอบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับ